ความรักคืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คนเราประสบความสำเร็จ และสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จในการขาย คุณอยากขายดี คุณอยากขายปัง 3 สิ่งที่คุณต้องรักก็คือ 1. รักในแบรนด์หรือรักในสินค้า 2. รักในตัวเจ้าของแบรนด์ และ 3. รักในแม่ทีมของคุณ เพราะ 3 สิ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่นำคุณมาสู่การขาย เมื่อคุณรัก 3 สิ่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่คุณพูดนำเสนอสินค้ากับคุณ เป่าประกาศสินค้าของคุณออกไปสู่ผู้คน หรือมีคนเข้ามาถามคุณถึงสินค้าของคุณ คุณก็จะสามารถที่จะตอบเขาไปได้อย่างมั่นใจ และตอบเขาไปด้วยความภูมิใจ เพราะถ้าคุณรู้สึกยังไงกับสินค้าของคุณ รู้สึกยังไงกับแม่ทีมกับเจ้าของแบรนด์ของคุณ สิ่งที่คุณสื่อออกไป คนฟังเขาจะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกนั้นเช่นเดียวกัน และเมื่อไหร่ที่คุณรักใน 3 สิ่งนี้มากพอ มันจะกลายเป็นความเชื่อ คุณจะเชื่อว่าแบรนด์แบรนด์นี้ สินค้าตัวนี้ เจ้าของแบรนด์คนนี้ แม่ทีมคนนี้จะนำพาคุณสู่เป้าหมายความสำเร็จของคุณได้ และเมื่อคุณรักและเชื่อใน 3 สิ่งนี้มากพอ มันจะกลายเป็นความศรัทธา เพราะเมื่อคุณรักคุณเชื่อคุณศรัทธาแล้วอ่ะ คุณจะไม่มีเงื่อนไขในการลงมือทำของคุณเลย เพราะคุณรู้ว่าสิ่งที่เขาบอกจะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายของคุณอย่างแน่นอน และอีกสิ่งหนึ่งที่คุณไม่ควรลืมที่จะรักก็คือตัวคุณเอง เพราะตัวคุณคือคนที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จไปสู่เป้าหมายของคุณ